สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชม ร้าน ฟอร์จูน อินเทอร์เน็ต นะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน ฟอร์จูน อินเทอร์เน็ต นะครับผม เส้นนี้คือถนนสิทธิเดชนะครับ อ่า ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นทอดนะครับผม อีกฝั่งด้านทิศตะวันตกตอนนี้เย็นแล้วนะครับผม ห้าโมงเย็นทางนู้นจะเป็นทางลงไป ขนส่งจังหวัดนะครับ ข้างๆร้านนี่นะครับผม อยู่หน้าร้าน อ่ะ ฝั่งข้างๆกันก็จะเป็น ร้านยำนะครับผม ร้านยำกับร้านกาแฟสดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ข้างในร้านนะครับผม ชั่วโมงละแค่สิบบาทเองนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในร้านของเรานะครับผม บรรยากาศในร้านนะผม สีสันสวยงามนะครับ ในประดับด้วยโคมไฟน่ารักเลยทีเดียวนะครับผม นี่คือ ห้องด้านหน้าของร้านนะครับ ฝั่งนี้จะมีอยู่ห้าตัวนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งจะมีอยู่หกตัว ห้องนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดเครื่องนะครับผม มีตู้โค้กด้วยนะครับมีโออิชิขายมีน้ำแดงน้ำเขียวสไปซ์น้ำส้มแล้วก็โค้กนะครับแล้วก็น้ำเปล่า มีมินิมาร์ทเล็กๆด้วยนะครับผมเป็นชั้นขายขนมขบเคี้ยวนะครับผมแล้วก็ มาม่าครับพร้อมน้ำร้อนนะฮะ นี่ครับ สวยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวยังไม่พอนะครับผมยังมีอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้เป็นห้องด้านหลังนะครับมีทั้งหมดหกเครื่อง ฝั่งละสามฝั่งนี้สามแล้วก็อีกฝั่งนี้สามหันหลังชนกันนะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ประดับด้วยโคมไฟเหมือนเดิมครับผมโคมไฟแบบเดียวกันนะครับผมน่ารักนะฮะ ถึงสีห้องจะดูแสบตาไปนิดนึงแต่บรรยากาศในร้านของเราคือ เย็นสบายนะครับผมเปิดแอร์ตลอดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมเครื่องแม่นะครับ เรามีปรินเตอร์นะครับผมมี เครื่องถ่ายเอกสารสีด้วยนะครับผมปรินเตอร์สีแล้วก็ปรินเตอร์ขาวดำนะครับผม อ่านี่เราจะพามาเยี่ยมชมเครื่องแม่นะครับผมนี่จะเป็นเครื่องแม่เครื่องควบคุมร้านทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ กล้องวิดีโอวงจรปิดที่จับ การเคลื่อนไหว ภายในร้านตลอดเวลานะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่า ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมคิดเงินนะครับผมเป็นการเป็นโปรแกรมจับเวลาครับ เป็นยังไงครับร้านของเราสวยไหม โอเคนะครับผมตอนนี้เด็กเริ่ม จะเข้าร้านแล้ว เดี๋ยวคราวหลังจะให้เยี่ยมชมอีกนะครับผม แหม